เมื่อโลกเข้าสู่ Digital Age อย่างสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ธุรกิจนำเข้าส่งออกก็เช่นกัน ต้องมีการปรับตัวให้ตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สู่การจัดการที่รวดเร็ว ลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล กรมศุลกากรและธนาคารกรุงไทย จึงร่วมกันพัฒนาระบบลงทะเบียนผู้มาติดต่อออนไลน์ Customs Trader Portal เพิ่มความคล่องตัวให้ผู้นำเข้าส่งออก ตัวแทนออกของ และผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการออกของในยุคดิจิทัล จากเดิมที่ต้องเดินทางมาทำธุรกรรมเพื่อยื่นเอกสาร และต้องให้ตัวแทนนำบัตรประชาชนมาแสดงที่จุดบริการศุลกากรทำให้การดำเนินการล่าช้า และไม่ได้รับความสะดวก เพียงแค่ลงทะเบียนผ่านระบบ Customs Trader Portal ก็จะสามารถลงทะเบียนผู้มาติดต่อ เปลี่ยนแปลงและขอใช้ข้อมูลทะเบียน ต่ออายุใบอนุญาตตัวแทนออกของ เพิ่มลดตัวแทนออกของ และการตอบรับผู้นำเข้าส่งออกของตัวแทนออกของ โดยระบบจะเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ไม่ต้องใช้เอกสาร ไม่ต้องเดินทางมายังจุดบริการของกรมศุลกากร สามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา ง่าย ครบ จบในที่เดียว นอกจากนี้ยังมีแผนพัฒนาระบบให้รองรับการชำระค่าภาษีและค่าธรรมเนียมแบบครบวงจร ติดตามสถานะข้อมูลและเอกสารดิจิทัล อีกทั้งยังเชื่อมต่อการเก็บหลักฐานในรูปแบบดิจิทัลในอนาคต เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันบนเวทีการค้าโลก ในยุค Digital Age อย่างสมบูรณ์ เพียงลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คัสตอมส์เทรดเดอร์พอร์ทัล ดอท คอม และกรอกข้อมูลตามขั้นตอนตามลำดับ ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเลือกบริการยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี เค วาย ซี สแกน คิว อาร์ Code ที่ได้รับผ่านอีเมล รับผลการลงทะเบียนผ่านอีเมล เพียงเท่านี้คุณก็สามารถนำเข้าส่งออกสินค้าหรือธุรกรรมใด ๆ ที่ต้องผ่านกระบวนการของกรมศุลกากรได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังสามารถชำระอากร ชำระค่าธรรมเนียมศุลกากรได้สะดวกผ่านช่องทางของธนาคารกรุงไทย ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทย Next กรุงไทย Business ตู้ เอ ที เอ็ม หรือช่องทางของธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการและการดำเนินธุรกิจการค้าระหว่างประเทศแบบครบวงจรผ่านระบบดิจิทัล พลิกธุรกรรมการค้าต่างประเทศก้าวสู่อนาคตกับ Customs Trader Portal